นี่ก็อยู่ไหนนี่ สวัสดีครับ อยู่ผมแซม คนเซราะกราวครับนี่ มาอยู่ไหนนี่ อยู่นาครับ นี่ครับ ดูข้าวครับ มาดูกล้าครับนี่ครับ
กล้ามันเริ่มยาว
เริ่มยาวขึ้นแล้วครับ ไม่ได้ดูประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งครับนี่ครับ ปล่อยให้มันสูบน้ำแล้วให้มันแตกอะไรนะ ให้มันแตกแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนี่ครับ กล้าครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้น่าจะได้ดำได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มาตัดต้นไม้ครับ ตัดต้นยูคาครับ ไป นี่ครับ นี่ก็ต้นไม้แม่ครับ เดี๋ยวแม่บอกมีเห็ดด้วย เดี๋ยวเดินหาเห็ด นี่ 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 เห็ดครับนี่ นี่ โอ้ แม่เดินข้ามนี่ เห็นไหม ใช่หรือเปล่านี่ ฮะ แม่นี่ไม่ใช่เห็ดสะเมาเหรอ นี่ นี่ครับ เห็ดหญ้าครับ นี่ครับ อันนี้ก็หวาย ก็มีแต่คนหาครับช่วงนี้ครับ เห็ดครับ ไปดูที่ป่าสนครับ ทางไปสังขะครับ โอ้ย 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 นี่ครับ ไม่ค่อยเห็นครับ นี่ครับ โอ้ วันนี้ได้ต้มเห็ดครับ เห็ดหญ้าครับ นี่ครับ
โอ้ น้องชนะเยอะแต่ดอก ชนะด้วนดอย ไม่รวมมือเบส
เพราะฉะนั้นนี่เวียไม่มีใครยิงยา
ยิงยาตั้งแต่ต้นปีก่อน
โบ ทำไมเห็ดมันงอก แสดงว่ามันร้อน ครับผมก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม